นิดหน่อยชาแนลค่ะ ทำส้มตำมีข้าวเหนียวดำด้วยค่ะ นิดหน่อยทำนึ่งข้าวเหนียวดำด้วย ส้มตำปูนะคะวันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้า ไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะถ้าเผ็ดมากแล้วกินไม่ไหวเอาเท่าที่ตัวเองกินได้เนาะ ตำปูค่ะอร่อยอร่อยอร่อย อ่าเปิดกล้องเองนะคะ อืม สวัสดีค่ะนิดหน่อยชาแนลค่ะ ก็ ประจำวันก็คงประมาณนี้นะคะนะกินส้มตำมั่ง ตามสั่งมั่งอะไรบ้างค่ะ ไปตามภาษา แต่ส้มตำอร่อยมากนะคะวันนี้ เมื่อกี้นิดหน่อยถ่ายไปรอบนึงแล้วแหละแต่ว่า ตั้งกล้องไม่ค่อยดี กินส้มตำด้วยกันค่ะ ส้มตำปูค่ะ อร่อย ปูเนาะกินยากหน่อย ข้าวเหนียวดำค่ะ น้ำส้มตำอร่อยมากค่ะ ปูกินยากอ่ะ วันนี้ส้มตำทำส้มตำปูนะคะ ก็ไม่เผ็ดมากค่ะเอาพอกินได้ ทุกทีตำเผ็ดแล้วก็กินไม่ได้ เอาเท่าที่ตัวเองกินได้เนาะ ถ้าตำแล้วกินไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำทำไม นิดหน่อยเปิดช่องใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กินส้มตำค่ะส้มตำปู เปรี้ยวหวานค่ะ อร่อย
เอามาเดี๋ยว
ตำปูค่ะ อร่อย ปูมีไข่ด้วยค่ะ อร่อย
จุดที่สองนะคะ รอฉีด โมเดอร์นาโมเดอร์นาอยู่ค่ะ ค่ะก็ขอให้ แข็งแรงทุกท่านนะคะ ใช่โมเดอร์นาถูกแล้วจ้านะรอเนาะ ที่ได้สอง ใช่โมเดอร์นาถูกแล้วจ้านะดอนเก่งมากอ่านอังกฤษได้
อร่อยมากเลยน้ำส้มตำค่ะ
คุณค่าของป้าอ้อนะคะ ก็พออ่านได้นะคะแต่ก็แปลไม่ก็ได้นะคะ
คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ มาช่วงเย็นอาจจะไม่ค่อยสุภาพค่ะ ตำปูค่ะวันนี้
แวะมาตอกบัตรจ้า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ว่า
อร่อยมาก
แฟนโดนคดี
คราวที่แล้วตำส้มตำปูปลาร้าเนาะมันเผ็ดมากกินไม่ไหว
แล้วบอกยูทูบแต่แฟนเอ้า คดีอะไรคะ
พอเรากินไม่ไหวปุ๊บทีนี้ใครจะกินล่ะคะทีเนี้ย
เตือนใจสวัสดีนะคะแต่
เราต้องเททิ้ง
โดนคดีอะไรคะ
เอาเท่าที่ตัวเองกินได้ดีกว่าเนาะ
ผู้ใหญ่ก็รู้นะคะ มาทันตกข่าว
ถ้าใครอยากกินก็มานะคะ มาได้ โทรมาเลยค่ะ โทรมา
นะคะขอบคุณคุณจันอ้อนะคะ
เออ จะมาเยี่ยมนิดหน่อยนะ ตำน้ำตำให้กินหน่อย โอเคนะคะ ตำให้กินค่ะ แซ่บ
ค่ะ
แต่นิดหน่อยท้าเมื่อกี้ถ่ายไปรอบนึงแล้วนะคะ
โดนคดี วันไหนคะวันนี้หรือเปล่า
นี่ตั้งกล้องไม่ค่อยได้อะตั้งกล้องไม่พอดีก็เลย
ไม่ได้ทราบข่าวนะคะ
ถ่ายใหม่
นอนก่อนนะคะผู้ใหญ่พรุ่งนี้จะไปรับลูก
ข้าวเหนียวดำ ไม่เคยทำหรอกค่ะ ลองทำดู
น้องที่โรงพยาบาลแม่สอดค่ะนอนหลับฝันดีนะคะน้องพีก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ
สีมันดำน่ากินดีนะก็เลยลองทำดูค่ะ แต่ว่าเราแค่
ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยเด้
แค่ข้าวเหนียวแค่สี่ชั่วโมงเองมันก็เลยกำไม่ค่อยได้ค่ะ
อ ป้าอ้อยอยู่สว่างนี่ละจ้า สว่าง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
สกลนครนี่บ่จ้าป้าอ้อสว่างแดนดินสกลนครไหมคะ
ติดตาม subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
คดีพาลุงพลหนีจ้าเอา
นิดหน่อยต้อง
แล้ว
ปิดเองเนาะ
ก็
สวัสดีค่ะ
ที่ไปสตงหรือเปล่าคะ